มากันนะครับห้องห้องมาดูกันครับห้องห้อง มาดิครับห้องห้องมาดิมาดิมาห้องห้อง รัดตื้อดื้อ เฮ้ย ลั่นดิครับรออะไร วายมาไม่ได้ดิอู้กะ ไม้มาไม่ได้วายมาไม่ได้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 เออ นอนดีกว่า พ่อหมาคงไม่กอดเราแล้วมั้งไม่นะไม่ไม่อย่าไม่อย่า
Shut up.
เย้ฉันไม่ตาย เย้
Shut up.
ฉันยังไม่ตาย
แกตายไปแล้ว ว้า